เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เออนี่แหละของยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท
หกสิบแปด
แล้วก็
วันนี้
ของดี
ท่าน ดร.ศุลีมาศ สุทธิสัมพัทน์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ เปิดโอกาสให้คณาจารย์นิสิต พระอภิธรรมได้มา รดน้ำขอพรกับ ท่านนายก เก็บบรรยากาศเพิ่ม
หลงไม่อยากกินหรอกเอา ไม่อยากได้ของ
ธรรมดาแล้ว
ป่าป่าพูดอะไรเลย กล่องสวย
เออไอ้ทองม้วนทานกันเลย
กล่องเป็นที่ระลึก กล่องดี
ทองม้วนก็อร่อย
เขาเรียกอะไรนะ ฟักทองบวชชีเหรอ
แกงบวชฟักทองแกงแกงบวช
อ๋อ
ฟักทองแกงบวช
แกงฟัก
ฟักทองแกงบวช
แกงบวช
ผมเรียกไม่ค่อยถูกแล้ว
ตายแล้วเราจะได้ฟักทองออกมาเยอะ
ไม่จะบอก
<laughs>
เอา
อ่า
เอาเลยเลย
ๆ
ไม่ไม่เอาบอกอิ่มละอิ่มละขอบคุณมากเลย
เริ่มได้เลยค่ะ สั่งไม่ค่อยสั่งของหวาน ไม่ไม่เล็กๆก็เอาได้นะคะเป็นอัลมอนด์ช็อกโกแลต
มีทั้งแตงโม
ทำเองเหมือนกันค่ะ
มีทั้ง
มีคนปลอมด้วยเขาขายดี
มีทั้ง
มาแล้วก็หมุนหมุนไป
อาหารของบริษัทเซี่ยงไฮ้นะ เซี่ยงไฮ้ของ
มามา
United Fruit ของท่าน นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย
หมุนหมุนไปหมุนหมุนไปคนละสองสาม
มีทั้งอัลมอนด์
สิบบาทนี่เพิ่งออกนะคะยังไม่ได้วางตลาดเท่าไหร่
นะครับ แล้วก็ แตงโม
เซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้นี่รู้สึกจะขึ้นชื่อลือชาสำหรับเด็ก
ไม่อยู่
โทโร่
ๆ อันนี้
อะไรเนี่ย
โทโร่
ข้าวโพดโตโร่
ท่านนายกบอกตอนนี้ขายดีเลยมีคนเลียนแบบแล้ว
อืม
ไม่เลย
<laughs>
อะไรก็ไปไป
ของดีต้องมีการเลียนแบบใช่ไหม <laughs>
โตโร่
มีมีเพิ่ม
นี่โตโร่
โตโร่โตโร่
ท่านที่ชมอยู่ใน วิดีโอก็
ท่านนายก
ทานวิญญาณไปก่อนนะครับ <laughs>
ไม่เป็นไรอะไรก็นั้นถ้าเดินหน้าไป อะไรก็ มันจะไม่ใช่หรอกเดินหน้าไปตามนี้
ทานแล้วครับผม ทานแล้วครับ ทานแล้ว ผมสิงปืนไว
เดี๋ยวพอเข้ากระบวนการ
ทานไว
ตรงนั้นไหล
ถ่ายไว
ช่างเขาใช่ไหมท่านทำงานท่านไป ใช่ไหม ไม่ต้องห่วงพวกเราก็ทำงานวิธรรมก็เจริญทุกวันเนี่ยมีคนเรียนคนสอนบุญ ของท่านนายกท่านต้องอยู่ตรงนี้ท่าน ไม่ต้องไปสู้อะไรกับใครหรอกตามเวลาของเขานั่นแหละตามเรื่องของตรงนี้แล้วตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการไปแล้ว ไม่เป็นไรผมไม่ได้มีประเด็นอะไรตรงนี้หรอก เดินหน้าไปตามนี้เพราะเป็นกระบวนการแบบนั้นอยู่แล้ว เราเดินหน้าตัวงานแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็นัดเอานัดเอาไปถามไปอะไรเรื่องของเขา ทางฝ่าย
คงต้อง
นิติการ
ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
หลายปี
จะพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
สามปีสี่ปียังไม่จบหรอก